ห้วยทา สาย
ทำประชาสัมพันธ์โปรโมทในเรื่องของทุเรียนภูเขาไฟซึ่งที่ผ่านมา
เพราะว่าสิ่งที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นปลูกทุเรียนไม่ว่าจะการ
นะครับส่วนใหญ่นั้นนะครับ ก็จะอยู่ที่อำเภอนี้นะครับอำเภอกันทรลักษ์
จังหวัดที่ตอนนี้เขากำลังทำในเรื่องของการตลาดโดยบายพาณิชย์อยู่นะคะ
อืมอันนี้ผู้ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนตัดติดติดตาเอง
โดยเฉพาะชาวสวนทุเรียนนี้นะครับ ให้สามารถที่จะปลูกทุเรียนนะครับ
จะวางแผนการทำวิจัยเนี่ยไว้ล่วงหน้าห้าปี
ที่จัดงานเงาะทุเรียนศรีสะเกษให้เป็นที่รู้จักนะคะ ซึ่งไม่ผิดหวังค่ะ พอเราจัดงานเงาะทุเรียน
สองก็คือแปลงเกษตรกรที่ปลูกใหม่เนี่ย จะมีอยู่
ญาตนำเรียนในส่วนของข้อมูลพื้นที่ในเรื่องของพื้นที่การผลิตทุเรียนในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เรามีพื้นที่การปลูกทุเรียนทั้งหมด แปดพันห้าร้อย กว่าไร่นะครับ ซึ่งให้ผลผลิตตอนนี้ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ไร่ โดยคาดว่าผลผลิตปีนี้จะมีประมาณ สี่พันสองร้อย ตัน ที่มีการผลิตตอนนี้ก็มีอยู่ สาม อำเภอที่เป็นหลักๆ ก็มีกันทรลักษ์ ขุนหาญ และก็ศรีรัตนา ผลผลิตแล้วทุเรียนเราจะออก เยอะนะครับ ก็ช่วงประมาณเดือนมิถุนาและก็กรกฎาคมในจังหวัดศรีสะเกษเป็นทุเรียนที่มีคุณภาพนะครับ กรอบนอกนุ่มในละมุนลิ้นกลิ่นไม่ฉุนนะครับ ราคาก็น่าจะเป็น ราคาที่เป็นสินค้าเกรดพรีเมียมนะครับ จังหวัดศรีสะเกษเราจะมีการจัดงานเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟก็ช่วงประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ ประมาณวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนถึงวันที่ ห้า กรกฎาคมศรีสะเกษ เรามีความพร้อมที่จะผลิตสินค้าทุเรียนคุณภาพ ลูกที่ซื้อไปแล้วจากชาวสวนที่มีการผ่านการคัดเลือกของสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอรวมทั้งหน่วยงานราชการในสังกัดจังหวัดศรีสะเกษเราบริการเคลมให้ทุกลูกบริการความพึงพอใจรับเปลี่ยนให้ นะครับใน
ยกโป้ให้หน่อย